สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับพบกับผมต่อจากช่อง Hello Tokky นะครับก็วันนี้มีแกะกล่องนะครับตัวชุดไมค์ลอย wirelessmicrophone ตัวนี้เป็นชุดราคาประหยัดถูกมากๆนะครับผมซื้อมารวมทั้งคูปองส่วนลดแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเนาะว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า wirelessmicrophone ตัวนี้หรือไมค์ลอยเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าหลักฐานในการซื้อขายด้วยนะครับว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับโอเค ตอนนี้แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบรนด์ New BAXS นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็จะเป็น KMC แปด นะรุ่นของเขานะก็จะคล้ายๆกับตัว เจ บี แอล น่าน่าจะประมาณนั้นนะก็คืออย่างนี้ผมจะบอกว่าสำหรับผมนะถ้าเป็นไมโครโฟนที่เป็นของ Copy เนี่ยในตลาดที่เป็นเกรด A อะไรก็แล้วแต่จะเป็น Shure จะเป็น Sennheiser เนี่ยผมเลือกใช้แบบนี้ดีกว่านะครับเลือกแบบ no logo ไปเลยรูปร่างหน้าตาอาจจะเขาเรียกว่าไปเหมือนกับแบรนด์เจ้าตลาดก็ช่างมันนะครับแต่จะไม่ขอมีโลโก้ที่เป็นของปลอมนะครับหรือเป็นของก๊อปเอามาใช้ก็เลยเลือกซื้อที่เป็นแบบ no logo ไปเลยดีกว่านะครับอันนี้สำหรับผมเองนะโดยส่วนตัวนะครับอ่ะรูปร่างหน้าตากล่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเปิดกันดูเลยเนาะว่าด้านในจะเป็นแบบประมาณไหนนะครับ โอเค เซตแบบนี้นะครับก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับเป็นหม้อแปลงนะครับหนึ่งตัวสายแจ็ค mono นะครับหนึ่งเส้นเพจนะครับไว้สำหรับยึดใส่ rack นะครับตัวนี้จะไม่มีตัวรูย้ายเสาอากาศมาด้านหน้านะครับเป็นเพจพลาสติกนะ ตัวนี้แล้วก็มีฐานให้นะครับสี่ก้อนนะเป็นแบตเตอรี่ที่เราใช้กับไมค์ลอยทั่วไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูตัว ไมโครโฟนนะครับ มีให้สองตัว น่าจะเป็นพลาสติกนะครับแต่มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับก็หัวมันถอดได้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแคปซูลแบบนี้นะ มีมาให้สองตัวนะครับอันนี้อีกตัวนึง ก็ลักษณะเดียวกัน นี่นะครับอ๋อตรงตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวด้ามตรงนี้นะครับแต่ด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับก็ดูโอเคนะถ้าในระดับราคาแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับตัวนี้เขาก็จะเขียนยี่ห้อเขานะครับ BAXS นะครับตรงเนี้ยจะไม่ได้ตีโลโก้ที่เป็น Interbrand นะครับอันนี้ผมชอบมากนะครับเพราะว่าผม ไม่สนับสนุนของ Copy นะครับ อันนี้เป็นตัว รับสัญญาณนะครับนี่นะฮะ ก็ดูหีบห่อเขา แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับดีมากๆนะครับเรียบร้อย สะอาด สะอ้านนะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้มียางรองให้นะครับสี่จุดนะครับแล้วก็เสาอากาศสองตัวนะครับอันนี้หน้าตานะครับ ของตัวจอนะครับมีปุ่มเซตปุ่มอะไรให้นะครับเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันว่าใช้งานได้ไหมนะครับ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ทุกอย่างถูกเซตไว้แล้วนะครับเรียบร้อยนะก็ผมเสียบไฟแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับก็ปุ่ม power อยู่นี่เนาะอ่ะเปิดเครื่องมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีจอแสดงผลนะครับให้ดูนะครับว่าเป็นคลื่นเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ไมโครโฟนปิดอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดนะ ผมก็ใส่แบตเตอรี่นะครับของ ของเขาไว้นะครับของเนี่ยของที่เขาแถมมานะครับเนี่ยเอาไว้ให้ อ่ะเปิดแล้วเมื่อกี้มือไปโดนนะครับอ่ะโอเคก็คือเวลาที่เรากดจะใช้งานนะครับเราต้องกดเซตตัวนี้กดค้างนะครับเขาก็จะสแกนคลื่นอัตโนมัติให้เลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เป็น หกสามเจ็ดจุดห้า เนาะก็ตัวไมโครโฟนก็จะเป็น หกสามเจ็ดจุดห้า เช่นเดียวกันก็เดี๋ยวเราลองสแกนคลื่นนะครับกดค้างไปเลยนะครับเขาสแกน auto เลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้เขาสแกน auto นะครับเมื่อกี้เป็นหกสามเจ็ดนะครับ อ่าตอนนี้เป็นหกสี่สาม Channel สี่สิบสี่นะครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่าแต่ตอนนี้มันจะขึ้นว่า volume เนี่ย mute เอาไว้นะครับเท่ากับไมค์เนี่ยยังไม่ได้ sync นะครับเพราะว่าตัวไมค์เนี่ยยังเป็นหกสามเจ็ดห้าอยู่อ่าเดี๋ยวเรา sync นะครับก็เราก็จะกดเซตหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็เอาไมค์ไปจ่อนะครับ อ่าพอจ่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น volume mute เมื่อกี้มันก็จะขึ้นเป็นสามสอง นะครับแล้วก็ตัวที่ไมโครโฟนก็จะ sync แล้วเรียบร้อยนะครับง่ายมากนะครับเช็ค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 แมกเกตขึ้นเรียบร้อยนะครับอ่ะตอนนี้ผมจะทำการอัดนะครับโดยผ่านตัว Audio Interface นะครับใส่กับโปรแกรม Cubase นะครับโดยใช้ไมค์ไลน์หนึ่งนะครับที่เราเซตค่าไว้เมื่อกี้เนาะเดี๋ยวเราจะ test ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกดอัดแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับผมตอนนี้เป็นการทดสอบเสียง ไมโครโฟน เค เอ็ม ซี แปด นะครับเป็น wireless microphone คู่นะครับมี ตัวส่งสัญญาณเนี่ยหรือตัวไมโครโฟนเนี่ยให้สองตัวนะครับแล้วก็ตัวเป็นตัว receiver หนึ่งตัวนะครับเป็นไมโครโฟนราคาประหยัดมากๆนะครับตรงนี้ราคาพร้อมจัดส่งแล้วก็มีโค้ดส่วนลดให้เนี่ยในแอป Lazada ที่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นไมโครโฟนราคาประหยัดแล้วก็ ช่วงเวลาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่บันทึกเสียงนะครับบันทึกเสียงลงไป ที่ตัวโปรแกรม Cubase นะครับ Cubase แล้วก็ใช้ ไมโครโฟนรุ่น เค เอ็ม ซี แปด ในการบันทึกเสียงนะครับตอนนี้ก็ ทดลองฟังเสียงดูนะครับว่าตอนนี้เสียง เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ
ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็ test เสียงอะไรเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ลองฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราได้จ่ายไปไหมนะครับผมว่าเหมาะกับการร้องเพลงในบ้านก็ดีนะครับร้องคาราโอเกะในบ้าน หรือจะใช้ออกงานนะครับออกงานเนี่ยผมจะต้องเอาไป test อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าสัญญาณมันนิ่งไหมมันหลุดไหมมันอะไรไหมตอนนี้คือลองอยู่ในห้องเนี่ยคือมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับคือถ้าเพื่อนๆที่ใช้ wireless microphone เนี่ยจะจะทราบดีเลยว่าบางทีเราทดสอบอยู่ในห้องอยู่ในสถานที่ปิดอยู่ใดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหา แต่เวลาที่ไปออกงานมีคนเยอะๆ มีการใช้โทรศัพท์มือถือเยอะๆ มีสัญญาณแทรกเยอะๆ หรือไปออกบูธขายสินค้าอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาคลื่นแทรกเนี่ยมันจะฟืดฟัดฟืดฟัดทันทีนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาไป test ก่อนนะครับว่ามันสามารถใช้งานจริงๆเนี่ยไปออกงาน งานเครื่องเสียงเนี่ยได้ไหมนะครับแต่ผมว่าซุ้มเสียงน้ำเสียงเนี่ยน่าจะโอเคประมาณนึงแหละน่าจะใช้งานได้นะครับแต่ราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆลองไปกดดูนะครับใน Lazada นะแล้วก็ลองกดยี่ห้อที่ผมบอกนะครับขายอยู่ในไทยนะไม่ได้สั่งจากจีนนะครับเป็นร้านค้าในประเทศไทยนี่แหละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับ wireless microphone หรือไมค์ลอยไมโครโฟนไร้สายนะครับอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Hello Tokky ไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีอื่นๆมารีวิวเยอะแยะมากมายในช่องนะครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ